สวัสดีครับอยู่กับผมพ่อ
ลูกค่ะ
เล่นเกมครับผม
โอเคต่อหลังจากที่เกิดอาการผิดพลาด
ผิดพลาด
อย่างแรง
เมื่อกี้นิดหนึ่งนะครับผม ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมฝากกดติดตามนะครับแล้วก็
สี่เหลี่ยมเตี่ย
จะดีมากเลยนะ
อีกข้างหนึ่ง
ถ้าเกิดกดสั่นกระดิ่ง นะครับแล้วก็
Hey, Vincent. Yeah? I think I saw something in the water.
คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับติชมด้วยนะ ครับผม
It's probably a shark, Leo.
ครับ
What do you mean, probably?
ถ้าไม่กดอะไรเลยคอมเมนต์ติชมก็ยังดีนะครับขอให้มีอะไรขยับสักนิดนึงก็ยังดีขอบพระคุณนะครับ
Yeah.
ลุยต่อเลยแล้วกันนะครับ หนีตำรวจมาครับ
อ่ะ
หนีตำรวจมาแล้วก็ขอพายเรือ
คนละฝั่งดิเตี่ย
นะครับ
อย่ามายุ่งกับฝั่งเลยเฮงดิ
เดี๋ยวสิ พูดอยู่ครับ
But I really saw something, though.
แล้วเราทำไงต่อ
พายสิครับ
Probably a fish.
กดอะไรไป
Yeah, whatever.
สี่เหลี่ยมไง
Fish. Probably salmon.
โอเคเข้าใจละ
You know what?
รู้จักเรื่องการทรงตัวไหมเนี่ย
Could have been a crocodile. Seriously?
ก็เดี๋ยวสิครับพูด อยู่เฮงไม่พูดอ่ะพูดดิพูด
I don't like crocodiles.
บอกคนเขาบ้างดิ
Well, watch out then. Whoa!
พูดบอกคนเขาบ้างดิเฮงอ่ะไม่พูดเลยอ่ะเตี๋ยก็พูดอยู่ป่ะเมื่อกี้เนี้ยแต่ยังไม่พร้อมเลยเห็นกดเข้ามาแล้ว ใช่ป่ะ รีบร้อนจัง ไม่พูดกับท่านผู้ชมเลย
ปล่อยมือ เองจะเลี้ยว
Hey, Vincent. Yeah?
โอเค
Think there are any bears in these woods? There are probably bears in these waters, Leo. Huh. Like I believe that.
เลี้ยวเลย
เอาไปไหนขวาซ้าย
เลี้ยวเลยเตี่ยเลี้ยวเลยเตี่ยเลี้ยวเลยเตี่ยเลี้ยวเลย
อ้าวทำไมไม่บอกอ่ะเอ้ยเอ็งต้องเลี้ยวเอ็งต้องเลี้ยวตรงนั้นมีโขดหินเอ็งต้องเลี้ยว
Go to the right.
ตรงนั้นมีโขดหินไม่เห็นหรอ
ไม่ได้แล้วมันต้องไปแล้วเตี่ย
Go to the right.
หินก็หิน
Looks like our peaceful getaway is over.
ไป พร้อมๆกันต้องไปพร้อมๆกันเฮง มันถึงจะไปข้างหน้าเตี๋ยรู้แล้ว
Somebody strange
เตี่ยปล่อยเตี่ยปล่อย เตี่ยปล่อยเตี่ยปล่อย
ก็ไม่ได้พายอะไร
โอเค
ไปดิ
กดอยู่
พร้อมกันปะวะ
ไม่ต้องอ้าได้ไหม
โอ้รัวเลยเหรอรัวมันก็กินไปข้างหนึ่งดิ
พายดิเตี่ยพายดิพายดิเตี่ยต้องทรงอ่ะ
กินไปข้างนะ เอาเลย
พายไปเลยพายไปเลยพายไปเลย
The rock.
เตี๋ยพยายามจะ เฮงอะ ตีมา
เดี๋ยวรอเลี้ยวก่อนดิ
เตี๋ยพยายามจะ
เลี้ยวสักเลี้ยว
กดให้ตรงกับอะไรเฮงอะมันจะได้ไปไอ้นี่พร้อมกันแต่อะไรเฮงชอบหยุดเตี๋ยไม่รู้จังหวะ เฮ้ยเหี้ยไม่ใช่ปะวะ
ไปพาย
Hold on.
อ่ะฮะ เฮง เฮง
Paddle to the left.
เฮง
เตียตีปล่อยช้าไปเดี๋ยว
Left.
เฮ้ยโทษคนอื่นแล้วโทษคนอื่นแล้วโทษคนอื่น
กดไม่ทัน
แล้ว
To the right.
รัวไม่ทัน
โทษคนอื่นอีกแล้วเฮ้ยไม่ได้ละบ้าเฮงอะเฮง
รัวไม่ทัน
อะเฮงอะ
Watch out, somebody's stream
โอ้เตียปล่อยซะมันชิดเลยอ่ะ
อ้าวแล้วไม่ให้พายอ่ะ
เนี่ยเป็นเฮงปล่อยชิดเงี้ยบางทีมันก็ไม่ได้ เห็นป่ะ มันก็ชนถ้าปล่อยชิดอย่างเงี้ย
เราต้องไม่พายเว้ยจะให้ไปไหนอ่ะ
The rock.
ซ้ายนะ ที่มีต้นหมากไอ้ก้อนหินปะวะ ต้องของเฮงแล้ว
Shit!
เตี่ย
แต่ไม่ได้กดอะไรเลยนะ
ตาเตี่ยแล้ว
Shit!
เฮงเฮงเฮงประคองไว้เอาซ้ายดิขวาเอาซ้ายดิ ไปทางซ้ายไปทางซ้าย เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยมีก้อนหินว่ะ
กดดิกดดิ
เฮ้ยเฮงต้องเฮงดิบ้ามึง
ทำไมต้องเฮงอ่ะ
มันก็ชนก้อนหินก้อนนี้ดิโธ่ มันก็ชนก้อนหินก้อนนั้นดิ เนี่ยปล่อยเลย
Right, right!
ขวาขวา ขวา
Wouldn't it be faster if I just jumped in and swam? Yeah, sure. We'll try that. I'll just stay in the boat. I think we through the worst of it. The rest is just a smooth ride.
ขวาอ่ะฮะ นี่เห็นไหมเราไม่ได้พูดกับคน ดูเลยนะให้
I think you spoke too soon, Leo.
คนดูเหงา
Look straight ahead.
อ้าวต้องขวาแล้วเฮงมันกินอันนั้นเกินไปแล้ว
มันอยู่กลางนะ
ให้ กลางอะไรวะดูมัน เบี้ยวๆจัง
Holy shit!
ขวาไว้ขวาไว้นั่นน่ะไอ้ซ้ายไว้น่ะเห็นป่ะถึงได้บอกมันกินเกินไปแล้ว
Ah!
มันกินเกินไปแล้วนั่นน่ะเดี๋ยวมันชนข้างหน้าแล้วนั่นน่ะ
Whoa!
กดอยู่
นี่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 หักให้อยู่เนี่ย มันกินเกินไปเห็นเปล่า
All right!
นะ มา มา
Paddle, paddle, damn it.
ไม่ได้ไหมอะไร นะ เมื่อย เฮ้ยมันกินบางเตะเกินแล้วเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะมันจะชนเห็นป่ะ
Waterfall! Waterfall!
เฮ้ยน้ำตกน้ำตกครับ ขวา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  waterfall นะเมื่อกี้เขาบอก ก็คือน้ำร่วงนั่นเอง water แล้วก็ fall
Steer left!
มันก็คือน้ำตก นั่นเอง
Not done yet!
เห็นว่าตีมาไว้ตรงกลางเตี่ยก็นั่งไม่ได้กลางจอโทรทัศน์ด้วยล่ะ
Left! I said left!
เฮงเฮงเฮงอ่ะฮะ
กดอยู่
อ่ะฮะอ่ะฮะใจเย็นพอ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  พอพอ
Watch out for the rock!
เฮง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 เตะแล้ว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 โอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเต็มเป่า วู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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเลี้ยงให้มันอยู่กลางจอก่อนอือฮึเฮงเฮงเฮง
เกมมันบั๊ก พายอยู่พายอยู่พายอยู่
อือฮึอือ เฮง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  อ่ะฮะเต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 ะ อือ นั่น โอ้ข้างหน้ามีก้อนหินครับชัดเจนว่าจะต้องทำไมกระโดดดิ กระโดดชัวร์ครับไม่โดดหน้าแหกแน่ เอาแล้ววินเซนต์เดี๋ยวไปช่วย วินเซนต์มาวินเซนต์อยู่ไหน เกาะเรือไว้อยู่โอเคไม่ต้องห่วงมาแล้ว อ๋อก็เดินมาเดินมาเดินมา มา ยื่นมืออยู่ยื่นมืออยู่ แล้ว
มันไม่ได้กดอะไร
มันมาไม่สุดป่ะลูก
ถูกแล้วนะ
อ่ะฮะโอ้ถ้าเป็น Uncharted นี่เป็นไง ฮะ โดดเหยียบเรือเกาะโอ้โหน่าดูถ้าเป็น Uncharted ซีรีส์นั้น โอ้โหนี่มัน feel Uncharted อยู่ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปใจเย็นใจเย็น
เออ
มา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  โอ้โห Uncharted ชัดๆมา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 ยื่นมือละ นี่แหละครับคือความสามัคคีดูโอนแล้วลูก
ท่านี้อยากครอบไปมากเลย
สวยงามมากเมื่อกี้ กดอยู่ไหน แล้วลูกมันไม่
You okay?
มา
I'm okay. Let's get out of here.
All right.
ต้องกดใหม่เพราะว่ามันไม่มา
What of you, huh?
Yeah. So, what happens now?
แล้วตอนนี้เรื่องเอาไงอ่ะ
Look, I know what you're thinking. Going after Harvey
ฉันรู้ว่าคุณคิดยังไง
I know,
ที่ไปจัดการกับแฮร์วี่
but I'm going after him, with or without you.
แต่ก็ต้องไปหลังแก นั่นแหละ
You want to end up dead?
I want him gone. He's a cold-blooded killer.
ฉันต้องการให้เขาตาย
The world's gonna be a better place without him.
ไม่แน่ใจนะเหมือนแบบไม่ต้องการให้เขาอยู่ในสถานอยู่ในที่นี้
You never told me, Leo. What is your story with Harvey?
คุณไม่เคยบอกอ่ะ
Before I got busted, me and Harvey had a huge score.
ก่อนที่ฉันจะถูก จับอ่ะ
Bank job?
แป๊บนึงนะกันนะ
Nah.
งานอะไร
You ever heard of a black hole bank?
Are you serious? The diamond? How the hell did you pull that off?
เพชรเหรอ
A lot of planning and a bit of luck.
มันมีแผนที่มากมาย
So what happened?
Everything was going our way.
แล้ว ไงอ่ะ
We even had a buyer. But that greedy fuck had other plans.
เขากำลังจะเล่าให้ฟังครับ ว่าเขาทำงานเกี่ยวกับอะไร เมื่อกี้คนนั้นก็ถามงานเกี่ยวกับเรื่องเงินเหรอเรื่องแบงก์เหรออะไรอย่างเงี้ยหรือธนาคารนี้ผมไม่แน่ใจอ่ะน่าจะอาจจะแปลว่า แบงก์ก็คือแบงก์เงินก็น่าจะได้นะผมไม่แน่ใจ
เนี่ยลีโอ
นะฮะเดี๋ยวเรามาดูความจริงกันนะว่าลีโอเขาเล่าอย่างไรให้วินเซนต์ฟัง แม่จมูกเขาโด่งดีจัง
เนี่ยพี่วินเซนต์ เนี่ยไอคนเนี้ยไอคนเสื้อลายดอกไม้เนี่ย
It's all there. Count it.
ทั้งหมดนับ
ส่วนอันนี้ฮาวี่
Looks about right.
มองดูตรวจดูแล้วถูกต้องไหม น่าจะไม่ถูกต้องถูกต้อง
Of course it is. You can always trust me. I'm not trusting nobody, my friend.
ฉันไม่ไว้ใจใครอ่ะ
Here you go. What do you think? It's heavier than I thought. It is.
อ๋อไอเม็ดนี้นี่เอง
Pleasure doing business with you guys. You too.
โอ้โหแสบเลย
Give me the case! What the fuck are you doing? Give me the fucking case, Leo!
นี่แกทำ อะไรอ่ะ ให้ส่งกระเป๋ามาครับ
Hand it over, now!
และยกมือขึ้นเหนือหัวครับ โอ้โหเขาหักหลัง ครับ
It's nothing personal. It's just business.
นี่
Give me the briefcase.
มันไม่ใช่คนอะไรประมาณนี้หรือเปล่าหรือยังไงสักอย่าง แต่จริงๆไม่ต้องแปลเลยครับเนี่ยดูก็รู้กันแล้ว เขาหักหลังเลยเพชรเม็ดนี้รู้สึกจะต้องกลับไปดูที่ประมาณ part ที่3ที่4นะเราจะเห็นครับว่ามีแบบ คนแบบที่เขาแบบโพกผ้านะ
Next thing I know,
จะมาซื้อเพชร
I'm surrounded by cops.
ฉันมองไปรอบๆมัน ก็เจอแต่ตำรวจทั้งนั้น
That's rough.
เลย
I'm sorry. But trust
แม่งโคตรแย่ เลยแต่ขอโทษ
me, he's the one that's gonna be sorry.
นะ ฉันไว้ใจ เขา
I'm making things right for me and for my family.
ฉันทำในสิ่งที่ถูก
So you know where Harvey is right now?
แต่รู้ไหม ว่าฮา วี่มันอยู่
I know when these guys ready.
ที่ไหนตอนนี้
He'll know for sure.
ฉันรู้แค่ว่า
So, what are we waiting for? Let's go after him. You really want to take Harvey down, huh?
ยาว
Like I said, with or without you, I'm going after him.
ผมก็ดูเวลาคลิปด้วยนะครับก็เลยไม่ทันจะแปลอะไร
Okay.
อ้าวเลยไม่ทันรู้เลย
All right. Where can we find this Ray guy? Don't worry, he's gonna be easy to find. But I need to make sure my family's safe first. Of course.
อ๋อโอเค เขาจะไปหาไอหมอนั่นอ่ะไอคนที่ชื่อเลครับแต่ลีโอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะขอไปบอกครอบครัวก่อนนะว่าเขาว่าปลอดภัยดี
Let's go.
น่าจะเป็นประมาณนั้นครับ ว่าขอแวะบอกครอบครัวก่อนน่าจะประมาณนั้น นี่คือชื่ออะไรเลงอาใหญ่
เอาเลย
อาเล็กนะครับลุงใหญ่ อาเล็ก
Don't go too far, Alex.
อย่าไปไกลนะเล็กอือฮึ
Mom?
แม่
Mom!
เอาละเป็น ยังไง
What is it, honey?
มีอะไรที่รัก
What's wrong?
มีอะไรผิดปกติอ่ะ อ่าเป็นไง อ่าฮะตกใจครับเพราะว่าเจอประกาศจับนะเป็นพ่อของเขาเอง ชิปแล้วไงล่ะอเล็ก
Alex? Alex!
อเล็ก อ่ะเพราะว่าถ้าดูอ๋อโทษที คือตอนนั้นทำคลิปแล้วหลุดไปใช่ไหมมาเฮงเนาะ คือเขาได้บอกนะครับว่าลูก
Leo,
เขาคิดว่าตัวเขาเองอ่ะไปที่อิตาลีหรือ
can I ask you something personal?
ยังไงอะไรประมาณนี้ครับแม่เขาบอกกับอเล็กอย่าง
Yeah, sure.
นั้นนะ
How do you and your wife manage to stay together in this line of work?
คือไม่อยาก ให้รู้ครับว่าพ่อเขาโดนจับ
We've always been together. You know, she knows me better than I know myself. I was 12 when I met at the orphanage.
อือฮึ
Orphanage? You could say that my parents didn't do their job.
Sorry to hear that.
ฉันขอโทษนะที่ได้ยินแบบนั้น
Don't be. I barely remember.
ไม่เป็นไร ฉันเพิ่งจะนึกได้อ่ะ
Besides, I was fortunate enough to have Linda.
เลี่ยง ไป
She was crazy. You know, we used to run away together. Steal ice cream, cigarettes, shit.
ขโมยไอติ ม
It's always been us against the world.
บุหรี่
Still is. No matter what.
แต่มันก็ไม่
That's just how it is.
มันก็ไม่เป็นอะไรอ่ะ
Sounds great.
พูดดีๆ โอเคนะครับต่อเนื่องเลยนะครับ no pet นะฮะ ไม่มีสัตว์เลี้ยง low rate ราคาก็ต่ำด้วย <laughs> คงเป็นแบบโครงการ หมู่บ้านเขาอะไรประมาณ
But keep an eye out for my family.
นั้นป่ะ เอาล่ะนะ
It's a woman and a boy, about this size.
ตอนนี้ก็มองให้ดีนะฮะผู้ หญิงแล้วก็เด็กน้อย
I don't know where they live. They had to move
นะฮะ ฉันไม่รู้จักอ่ะ
inside. I see. Let's just have a look around.
ฉันเข้าใจ
I'm sure we'll find them.
ฉันมั่นใจว่าเราจะหาพวกเขาเจออะไร ประมาณนี้
I think nothing.
นี่มันรถบ้าน
โอเค เนาะ
Got that right. Never actually set foot in a place like this before.
เดี๋ยวเรา จะไปต่ออีกหน่อยแล้วกันเนาะ
Oh yeah?
ระวังระวังตกลงมาจาก
Mr.
หลังคาบ้าน
Fancy Pants with a college degree and a banking job?
ไหนอะไรตก
Not like any of that helped.
นะ ระวังลงเขาตกลง มาจากหลังคาบ้าน
I'm here with you now. Should be happy wait.
เฮ้ยเอ้ามายืนทำอะไรอยู่
Keep telling yourself that.
กำลังตัดเสาอากาศอยู่สงสัย
Anyway, let's find your family.
ดู รายการโทรทัศน์ไม่ได้
<laughs> นี่ไงเขาถึงได้บอกไงว่าหมู่บ้านเขาเรทราคาต่ำ แล้วเนี่ยบ้านดิสโก้นี่คือ
วางปลา
ไปถามใครถามเองถาม ก็ได้
You look upset.
Oh, I am. I'm waiting for my goddamn husband.
คุณอารมณ์เสียอยู่เหรอ
I'm gonna beat his ass.
เนี่ย
Have you seen him?
ฉันไม่รู้ว่าใคร คือว่าเขาคือใครอ่ะ
So why are you
He's been cheating on me, and nobody cheats on Martha.
อ๋อเขาจะ ตีตูดอ่ะ
Are you absolutely certain that that?
โกง ฉัน
Of course I'm sure. I can smell when people are cheating on me.
That's quite a talent to have.
แล้ว
ก็แปลได้บ้างไม่ได้บ้างครับขออภัยด้วยนะครับ
นี่มันอะไรวะเนี่ย
ฮะก็เป็นไงให้เราเล่นกันก่อนผ่อนคลาย คลายเครียด นะฮะ สำหรับ part นี้ก็เตรียมดูเราเล่นม้ากระดกก่อนเลยนะครับ
เล่นไม่ได้
เล่นได้ไหมเล่นได้ไหม มันต้องเล่นจับพร้อมกันสองคนเปล่าเฮงต้องกดสี่พร้อมกัน
ไม่ได้ไม่ได้
ไปดูถามตอนนี้ก็คือกำลังจะถามหา
เอาหัวหมูทำไมวะเนี่ย
ครอบครัวของ
What are you doing?
ลีโอ
I'm trying to forget.
ทำอะไรอ่ะฉันพยายามจะลืมมันอ่ะลืมอะไรซ้ายมือครับ อ่ะฮะ
What are you trying to forget? I used to have 3 cars,
ฉันใช้รถมา3คันแล้ว
2 houses, a beautiful, gorgeous wife,
2บ้าน แล้วสวยงามด้วย
and a mistress.
อ้าวให้แม่งมึนหัวซะงั้นอะ
Now it's
แต่มันก็ผิดพลาดนะฮะตอนนี้มันก็พังหมด
Okay.
แล้ว
What happened?
เพราะอะไรอ่ะ
Oh,
ไปไม่เป็น นะครับ
that would do it.
การบริง
เอาหัวหมูเลย
เดี๋ยวไว้ถ้าไม่ลืมนะครับจะพยายามทิ้งศัพท์ไว้นะครับเพราะผมก็แปลไม่เป็นเหมือนกันเมื่อกี้แกมบริงโอเคนะนะ quest ขึ้นมาแล้วครับ Find your family นะก็คือค้นหาครอบครัวของคุณ เหมือนจะกลิ่นอายเป็นไงโอ้นึกว่าเจอตำรวจ
Hey, Leo,
เจอแล้วนั่น ไง
I think I see your kid down there. Let's check it out.
ฉันคิดว่าฉันเจอเด็กแล้วอยู่ตรงนั้นน่ะเราไปดูกันเถอะประมาณนั้นครับ โอเคนะครับเพราะว่าตอนนี้วินเซนต์เขาเห็นเด็กแล้วนะครับผมเองก็มัวดูเวลาอัดคลิปด้วยก็เลยวิ่งงงๆหน่อยเมื่อกี้นี้เอาละยังไงเดี๋ยวนี่มากดกันนิดนึงโอเคนี่เขาเอลวิสหรือเปล่าจอนเขาที่แรกยังเอ๊ะคุ้นๆ <laughs> โอเคนะครับยังไงก็ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับแล้วก็กด สั่นกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวผมจะ คอยเอา คำศัพท์ภาษาอังกฤษสอดแทรกมาเรื่อยๆอย่างนี้ตลอดนะครับนะยังไงฝากขอบพระคุณด้วยนะครับถ้าคอมเมนต์มากจะดีมากๆเลยนะครับผม
โอเค
ขอบพระคุณด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ